มีญาตินะครับที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจารย์รับ
อืม อืม
คือไม่เป็นหมันไม่สามารถมีบุตรได้ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วแปดสิบกว่าแล้วครับ
อืม อืม
เอาเด็กมาเลี้ยงคือมีเหมือนกับลูกบุญธรรมที่เราเข้าใจกันอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่ลูกตัวเองอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตไปอ่ะ
อืม ครับ อืม อืม
นะครับไอ้เรื่องของมรดกเนี่ยมันจะตกไปถึงใครเพราะว่าในในบรรดาพี่น้องเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีผู้ชายอยู่สองคน
อืมพี่น้องเป็นพี่ชายน้องชายสองคน
อ่ะ ฮะ
แล้วพี่ชายน้องชายนั้นมีลูกไหม
มี
มีลูกมีกี่คน
ถ้าถ้าฟังคร่าวๆเมื่อกี้อาจารย์ถ้าเอาว่าสามคนอาจารย์
อืม สามคนอาพี่น้องฟังให้ดีนะ
ฮะ
ลูกที่เอามาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะถ้าไม่มีคำสั่งเสียเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างเลยนะ
ฮะ
ถ้าไม่มีคำสั่งเสียว่าให้ได้รับมรดกของผู้ตายลูกบุญธรรมไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตาย
ฮะ
ต้องมีคำสั่งเสีย สั่งเสียยังไงล่ะ สั่งเสียว่าให้ลูกคนเนี้ยให้ลูกบุญธรรมของฉันคนเนี้ยได้รับมรดกของฉันจำนวนเท่าไรระบุเลยแต่จำนวนนั้นจะต้องไม่เกินหนึ่งส่วนสามของกองมรดก
อืม
นะ แล้วคนที่จะมีสิทธิ์รับมรดกก็คือเป็นพี่เป็นน้องของผู้ตาย พี่น้องยังอยู่ลูกๆไม่มีสิทธิ์ เนี่ยพี่น้องตายยังพี่น้องผู้ตายเนี่ยต้องเป็นผู้ชายผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้มีสิทธิ์ได้รับมรดก
อันนี้ตามอัตราส่วนผู้ชายสองส่วนหญิงหนึ่งส่วน
นะครับ ใช่
หมายถึงทรัพย์ของว่าเป็นพี่ชายคนพี่ชายคนนี้เนี่ยนะอาจารย์ถ้าเกิดเขามีน้องชายมีน้องสาว
อืม คือตอบในเรื่องของมรดกเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่อยากจะตอบแบบกัก
ฮะ
กักยังไงล่ะคือเราไม่รู้เลยว่าคนคนเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ยที่กำลังป่วยหรือตายไปยัง
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายกำลังป่วยเนี่ยพี่น้องของเขาเนี่ยมีกี่คนแน่ ต้องดึงมาหมดเลยนะพี่น้องของคนที่นอนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ใช่พี่น้องพ่อแม่เดียวกันก็ต้องดึงมาด้วย
อืม
พ่อเดียวกันก็ดึงมาด้วย
ครับ
แม่เดียวกันก็ดึงมาด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าพี่น้องของพ่อแม่เดียวกันเนี่ยนะครับ
อืม
มีจำนวนนะครับที่ที่จะกันคนที่เป็นพี่น้องไกลออกไปเนี่ยก็ต้องมาดูตรงนั้นเอาว่าตรงนี้เรารู้แค่นี้นะพี่น้องของผู้ตายเนี่ยมีสองคนและพี่น้องนั้นยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
อ่ะอยู่อยู่ก็ลูกๆของพี่น้องไม่มีสิทธิ์
อืม
พี่น้องของผู้ตายนี่แหละ
ฮะ
จะได้รับมรดกทั้งหมดเลยก็คือมีสองคนก็แบ่งสองแต่นี่พี่สาวน้องสาวมีด้วยไหม
ฮะ
ถ้าพี่สาวน้องสาวมีด้วยมรดกจับมารวมกันก่อน ผู้ชายได้สองเท่าผู้หญิงหนึ่งเท่า
เท่า
เขาเรียกผู้ชายสองหัวผู้หญิงหัวเดียวถ้ามีผู้ชายสองคนเนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงทรัพย์มรดกนั่นแบ่งออกเป็นห้ากองผู้ชายเอาไปคนละสองกองผู้หญิงกองเดียว
อืม กองหนึ่ง
ทำนองเนี่ยทีนี้ว่าข้อมูลในการที่พี่น้องให้มาเนี่ยบางทีเนี่ยพูดไม่หมด กล่าวไม่หมดพอกล่าวไม่หมดพับ เพี้ยนเลยนะแต่งแบ่งมรดกเพี้ยนเลยนะ
อืม
กล่าวใครขาดใครไปสักคนหนึ่งเพี้ยนเลย
อืม
นะทีนี้ผมเองไม่แน่ใจว่าเขาจะกล่าวหมดหรือเปล่าจากกระบวนของพี่น้องนะครับ